สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 5 นะคะ มกราคม 2568 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะพี่น้องหลายท่านก็น่าจะหยุดนะคะเป็นวันหยุดเนาะหรือบางท่านก็อาจจะหยุดก่อนปีใหม่แล้วก็ต้องทำงานหลังปีใหม่ชดใช้นะคะก็ทำไปค่ะพี่น้องค่ะยังไงแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะเข้ามาแล้วขอกำลังใจการกดละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องนะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์โอ้โหได้เงินก้อนโตนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาเนาะในวันพรุ่งนี้โอ้ยการเงินดีเยี่ยมนะคะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องเริ่มนะคะปีใหม่นี่แจ่มมากเลยพี่น้องวันอาทิตย์ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งงานเป็นไปในทางที่ดีไพ่โชคลาภมีนะคะ นี่การเงินนะสิ่งที่ต้องระวังละนะไพ่ดีระวังจะเป็นทุกขลาภสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งาน พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะระมัดระวังนะคะมีปากมีเสียงกันด้วยเนาะในวันพรุ่งนี้พี่น้องระมัดระวังเป็นอย่างดีสองเรื่องนะคะแต่ไพ่ดีค่ะนะคะไพ่เรื่องต่างๆดีเยี่ยมเลยนะคะยังไงแล้วระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะทุกอย่างก็จะไม่เกิดนะคะพี่น้องขาเนาะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภหรือเลขที่เราเฝ้าส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข14นะคะแล้วก็06 1406ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ ยังคงทำงานหนักๆลุยๆอยู่สู้ไปค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะสู้ไปค่ะนะคะแต่งานเด่นงานดีนะคะ ควบคุมการงานบริวารกิจการได้เป็นอย่างดีพี่น้องวันจันทร์นะคะหุ้นส่วนก็ดีนะคะใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์ในวันพรุ่งนี้ก็มีออเดอร์รัวๆนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะพี่น้องคะหรือรอข่าวอยู่ก็จะได้รับข่าวดี เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวเลยส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข7424 7424ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเอาละโชคดีในส่วนของบริวารคนรักคนในครอบครัวโชคดีกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะดีเยี่ยมเลยส่วนพี่น้องวันอังคารบางท่านระมัดระวังเรื่องสุขภาพค่ะโรคเก่าอาจจะกำเริบได้ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียควรที่จะพักผ่อนพักร่างในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะพี่น้องคะจะมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราเราต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะพี่น้องนะในวันพรุ่งนี้เรื่องของการเงินเนี่ยมีเงินหมุนเข้ามานะคะในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เครียดเรื่องเงินอยู่ในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้าแน่ค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4425 4425ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนะคะ พุธกลางวันนะคะ8ไม้เท้านะคะเลื่อนเป็นสเต็ปเลยนะสำหรับพุธกลางวันหน้าที่การงานแต่ในวันพรุ่งนี้บางท่านทำงานอยู่ก็ดูว่าจะทำอยู่คนเดียวนะคะพี่น้องคะมีบริวารนะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันพุธกลางวันนิดนึงนะไม่เป็นไรนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีคิดการอะไรวางแผนอะไรลงมือทำสำเร็จทุกประการนะคะพี่น้องจ๋าเซนส์พิเศษแรงเวอร์สติปัญญาเป็นเลิศคือพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข7541 7541ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ พุธกลางคืนเครียดเรื่องอะไรคะสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างระวังโรคอ้วนโรคความดันนะคะหรือ โรคไมเกรนจะกำเริบได้ในวันพรุ่งนี้นะรอรีรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะเรื่องของการเงินนะก็มีเงินเข้าละแต่รู้สึกว่าจะไม่พอเพียงหรือกังวลในเรื่องของการเงินมากไปพี่น้องวันพุธกลางคืนคะยังไงแล้วเนี่ยประหยัดอดออมเนาะ รู้จักกินรู้จักใช้รู้จักประหยัดเดียวมันก็สามารถนะคะบริหารจัดการการเงินได้เองละค่ะโดยอัตโนมัตินะคะพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยนะใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินก็ค่อยแก้ก็ค่อยแก้ก็ค่อยหาไปค่ะอย่าไปเครียดกับมันนี่หัวห้อยหัวทิ่มอยู่นะคะกังวลมากไปเดี๋ยวสุขภาพของเราก็จะไม่ดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนคือเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข12945 12945ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างโทษนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเงินดีค่ะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองรวยนะคะมีเงินก้อนโตเข้ามือนะในวันพรุ่งนี้มีเงินสดๆเข้ามือนะคะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะนี่นะพี่น้องคะได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งละค่ะได้รับโบนัสได้รับเงินก้อนโตนะคะหรือทำยอดขายถึงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานฉลองกันเป็นกลุ่มคือพี่น้องวันพฤหัสบดีเยี่ยมถึงเยี่ยมมากค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวจ้ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข8913 8913ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เดินทางไปไหนเอ่ยยังไม่มีแปลนอย่างเร่งด่วนนะคะแล้วก็ห้ามคิดถึงความหลังคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วคิดถึงปีเก่าไม่ต้องนะคะเดินหน้าต่อไปค่ะอาจจะทำบุญให้ทานนะคะในวันพรุ่งนี้บริจาคทานเข้าวัดทำบุญนะคะพักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะบางท่านก็อาจจะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ถือว่าเยี่ยมค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่านะคะหรือเลขประจำตัวเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4520 4520ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันเนาะติดดาบติดกับนะคะกดดันตัวเองลังเลสงสัยนะคะแล้วก็มีความเซ็งเบื่อกับบริวารแวดล้อมเดิมๆนะคะเพิ่งจะเริ่มต้นปีใหม่อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเบื่อคนรักนะคะนี่ว่าประมาณนั้นยังไงแล้วนะคะพี่น้องคะถึงแม้ว่าเราจะเบื่อเราก็ ต้องนะคะ ต้องทำใจเองนะคะ พี่น้องคะนะเรื่องเดิมๆอาจจะกลับมาให้เราแก้ไขก็ได้ประมาณนั้น แต่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ครูบาอาจารย์ยังคงช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์อยู่ อาจจะมีเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือก ให้พี่น้องวันเสาร์เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะในวันพรุ่งนี้สุขภาพระมัดระวังโรคเก่ากำเริบนะคะปวดเนื้อปวดตัวนะคะ แล้วก็เอ็นข้อกระดูกแล้วก็สายตาดวงตาได้ด้วยนะคะ พี่น้องคะถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังเรื่องของปวดท้องประจำเดือนนะคะหมดลงหมดลูกระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะ ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่มีคนส่งให้มอบให้ค่ะ หรือมาจาก คนรักของเราก็ได้นะ เกี่ยวข้องกับคนรักของเรา ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข2นะคะ4 6 4 2 4 6 4ค่ะ พี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆป้าหมอไวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ